มาจากไกล
สวัสดีค่ะ
ๆโอ้ย
อ๋อเปล่านะคะเราเปล่านะคะเปล่า
ทำอะไรเล่นกับเธอ
พร้อมไหมคะ
เข้าใจว่า
ฉันไม่เห็นนะ
พร้อมเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร
พร้อมนะพร้อมนะคะเริ่มเนาะอ่ะ LingOrm รู้สึกยังไงบ้างกับงาน fan meeting ครั้งแรกของเราวันนี้
ตื่นเต้นน่ะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ
อืม
ทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆครับ
อืม มือเย็นมือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอ
อ่ะ
ใช่เหรอจับมือกันดูซิว่าเย็นจริง
เรา
เย็นปะเอ
มือพี่หลิงเย็นกว่าออมอีกค่ะตอนเนี้ย
เย็นจริง confirm ตื่นเต้นน่ะ
คือ พอเหมือนแบบเราเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ
ค่ะเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆแฟนๆกี่คนนะ
เออ
spoil หรอ
นิดนึงนิดนึง
spoil ได้แล้ว
สองพันสามร้อยคน
สองเออสองสองพันสามร้อยคน
ถูก spoil หรอมีร้องเพลง
มีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมด
ถูกต้อง
ทั้งหมดของของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหม
อืม
สี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกมเกม
เออ
เกมเกม
เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบสุ่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมกัน
อ่า แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไร
ใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยเล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่า
ก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีเลย
พร้อมกันเลยรู้พร้อมกันเป็นเวทีไปเลยค่ะอ่ะ
เพลงไหน spoil เพลงหน่อยค่ะเพลงมันจะเป็น feel ประมาณไหนเพลงเดี่ยวเพลงคู่ของเรา
อ่าก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารักเหมือนร้องจีบกันบนเวทีนิดหน่อย
อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหงอยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอฟาราดาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ แล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บ
อืม
ร้องด้วย linglingkwong ค่ะ
<laughs>
อ่าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบเอ่อวันนี้ฟาราดามาร้องเพลงไม่ใช่หลิงค่ะ
เพลงคู่ที่เห็นว่าได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วย
อืม
งานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบ
ทุกคนก็จะได้อืมพูดก่อน
เก็บเป็น secret ก่อน
ใช่
แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหม
ถูกต้อง
ค่ะตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็น fan meeting ครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบมาเยอะมาก
บอกเลยว่าตั้งใจมาก พวกเราซ้อมกันถึงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อวานอ่ะคือคือเหมือนมันเป็นงานใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะ เราก็เลยคิดว่าคือเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมาก
ก็คือเชื่อปะ เมื่อกี้ร้องเพลงไม่หยุดเลย เมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง
ก็ได้นะ
ได้นะ
ได้นะ
ได้เลย
เออ
เอาดิได้นะเออ
ร้องเลย
อะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลง
ใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วแล้วนอนไม่หยุดเนี่ยตั้งแต่ตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะว่าแบบหลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของหลิงภาษาของหลิง
อ๋อ คือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงิตอนสัมภาษณ์เอ่อแต่ร้องตั้งอะไรนะคะไม่ได้แล้วค่ะ
ร้องผ ด ใช อยากได้คนในจอ
อ๋อ
เออ
ให้กลายเป็นคนในใจ
คนในใจ
เออไม่ใช่เพลงเรานี่นา
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบ secret มากๆใช่
อืม
secret จริง
เอาจริงๆพี่หลิงมีความเตรียมตัวมานานนะคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเธอฉันเป็น introvert อะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอสองพันกว่าคน <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกัน
แล้วพี่หลิงหลิงคิดดูพี่หลิงหลิงเป็นขนาดออมเป็น extrovert อะ
เออเลย
ออมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบ
โห
มือเย็นเลยอะคือคือไม่รู้ว่ามันใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะ
ตื่นเต้นมาก ใช่ก็พยายามให้มันแบบเข้าไปเป็นร่างกายของเรา <laughs> จะทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทำได้แหละ
ให้ ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะอืม
ใช่แล้วก็
จริงๆก็ไม่ค่อยพูดอะไรกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้น
ก็ซ้อม ซ้อมซ้อมเยอะๆสมมติแบบเพลงไหนที่เพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อ
Energy เป็นไงคะหลิงเรา extrovert เราต้องแบบดึง
เยอะมาก
energy มาอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันเนี้ย
Energy หรอ
อืม
ตอนนี้ต้องบูทบูทแล้วน้องออมขอ Energy ด้วย
ได้เอซี่นะซี่มันบูนบูนได้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาจะบูทบูทให้พี่หลิงหลิง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
จะได้มีพลัง
เดี๋ยวต้องขโมยพลังงานของแบบขโมย Energy ของเธอด้วยวันนี้
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เป็น
เออ
fan meeting ครั้งแรกทั้งทั้งที่ใจซ่อนรักผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลย
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกินคาดสำหรับทั้งหลิงทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแฟนมีตครั้งแรก
อืม
ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on ย้ำว่าซีรีส์ยังไม่
ใช่
on นะคะยังไม่ on นะคะจะ on air วันจันทร์
ใช่คือ on air พรุ่งนี้ถูกไหมคะ
อ่า
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สี่ทุ่มทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง
ค่ะ
สาม plus แล้วก็ Netflix ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจซ่อนรัก อี พี แรก
มันเหมือนเป็นการปูปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอิญน่ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ทำไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อี พี หนึ่ง
feel มันจะยังไงมันจะมีหวานเลยหรือมันจะขมเลยหรือมันจะแบบ
feel feel มันขมก่อนแล้วมันค่อยย้อนกลับไปหวานอดีตอะ
feel feel ก็จะเป็น feel แบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ใน อี พี แรกหมดเลย
อ่า
การเจอกันครั้งแรกขี่ม้าแรก
จูบแรก
บนเตียงครั้งแรก
เอ อ
ก็จะได้เห็นแล้วก
spoil หมดละคุณนะ
็
นี่นักข่าวหรือแฟนคลับกันคะ
ก็คือก็คือทุกรสอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนแรกห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
แต่แต่สิแต่ถึงซีรีส์ยังไม่ on แต่ซีนที่แบบโอ้โหคือฮากันทั้งไทม์ไลน์
อ๋อบอกเลยว่าอันนั้นยังเบาๆ
คือซีนอะไรคะ อันนั้นคืออันไหนอะ
ที่แบบ ที่แบบ
และซีนที่ซีนที่พี่หมอ
ฉันไม่รู้ว่ะ
แสดงว่ามันมีเยอะจนจำไม่ได้ใช่ไหม
มันมีหลายซีนมาก ใช่ มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามา rerun อะไรอย่างเงี้ย
เออของเรามีหลายเลเวล
อืม
ค่อยๆค่อยๆดูค่ะ
แล้วได้ไปอ่าน feedback แฟนๆบ้างไหมคะ
อ่าแล้วพวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะ
อ่า
ก็คือเราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แอบอ่านอยู่ตีสามตีสี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะ นั่งอ่านทวิต
เออดีไหม
ดี ดี
เหมือนอ่านเนาะ <laughs> ดีฮะ
งั้นเราพักการที่ถึงวันนี้เชิญ
ยังไม่ sure
ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่ sure เราก็ไม่เคย sure อยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ costume stylist ที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทำให้เรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คนเนี้ยเขาฟิตมาก เมื่อวานได้ออกกำลังเปล่า
ไม่ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้
แต่ว่าเรื่องการฟิตหุ่นก็ยังไม่ sure ค่ะยังไม่ sure จบจบงานนี้ก็อาจจะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่แต่
แต่ part โชว์คือเชอแล้ว
พาโชคือ sure
ที่สุด
ตื่นเต้นนิดหน่อย
part เพลงก็ต้องโชว์แล้วมั้งเพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
หรอตอนนี้หรอ
ไม่เพลง
อ๋อเพลง
เพลงไหนคะ
ของ
เพลงหนูเหรอคะ
ติด top อะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับโลกอ่ะ
เอาไม่เล่าให้พี่หลิงฟังเลยเหรอ
หนู ร้องเพลงครั้งแรกติด iTunes อันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจ
ว้า ยอันดับกี่ของโลก
อันดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ว้าย famous มากค่ะคุณลินหลินควอง
เพลงมาโสดต้องต้องให้รางวัลหรือเปล่าต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ไม่ต้อง ต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ให้รางวัลเหรอเอาเงินไปยี่สิบละกันนะเราไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรอก
ต้องให้รางวัลหรือเปล่า
โอเคขอบคุณครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่ที่หลิงออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่าก็ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบ
ใครบอกว่าเธอร้องเพลงอ่ะนั่นเธอร้องเพลงดีจะตาย
เออ
ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมากอะแล้ววันนี้
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้น
part ร้องไปแล้ว part เต้นเป็นยังไงบ้างคะ
part เต้นเหรอคะ
อุ้ยพาเต้นออมพอมเอ็นซีบุดบูดเขาละบอกเลยว่าเมื่อวานอะแค่ซ้อมก็หอบแบบ
ขอโทษ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย
เอ็นดูทั้ง
เมื่อเมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงนะ
เมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลย
เออ
ต้องคอยดู
วันนี้เราจะเดบิวต์หลิงหลิงเป็นแบบ main dance กันบน stage เลยใช่ไหมคะ
ใช่ คนฝึกคือออมกรณ์นภัส
อ่า
ครูของเราเองค่ะ
ออมก็เลยจะเต้นนำก่อนตอนนี้
ใช่ไม่เอาตอน
อืม
<laughs> เอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หลิง
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วพี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชาร์ตขนาดนี้แล้วอ่ะมีอวยให้เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ย
มีสิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ๊ย congratulation นะคะหลิงหลิงคอง
เออ
แต่เมื่อมีหัวใจรักใครก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเรา
ใน part ออมจะมีเพลงบ้างไหม
มีมีเพลงฮะ
เพลงของพี่หลิงปล่อยไปแล้วเพลงของออมล่ะ อุ้ย
ก็วันนี้แหละที่จะได้รู้
หลุดแล้วหลุดแล้ว มีพีราบแล้วหนึ่ง
วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหลุด
ใครที่ใครที่ดูใครที่ เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิง First Meet ก็จะได้เห็น เพลงแรกของน้องออม ค่ะ
แต่แต่สิ่งที่แฟนๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆดูอาจจะไม่เห็นว่าคือตอนนี้ให้กำลังใจกันด้วยการแบบจับมือกันตลอดเลยเออ
โอ้ยเปล่า
ว้าว เนี่ยมีคนบอกว่าแบบทำไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอ่ะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนออมเคยคือจริงๆออมก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมา
อ่า
ชอบอะไรนะ
คือ ประมา
ประหม่าเหรอ
ประมาเหมือนแบบ
กลัวเหรอ
กลัวเออ
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
แล้วแบบสมมติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเฟรมมากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่
อ่า
อ่ารับตำแหน่งทุกอย่างตอน
ใช่
ทำทุกอย่าง
ก็คือจริงๆก็คือหม่ำหมีน้องออม ก็คือคนนี้เลย
ใช่หลิงหลิงควง เจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อน มีลูกแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
มีลูกมีลูกแล้ว
ลูก นะ
ไม่มี
มีลูกเป็นออม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่น
สงสารหลิงมากเลยอะ <laughs> งง
คืออะไร
ก็เขาให้เขาให้หนูเป็นมัมหมี่ไงเป็นมัมหมี่เขา
เธอเป็นมามีเราจะได้ไหมเราก็อยากจะรู้แค่นั้น
ใครเป็นหมามีใคร
เอาอธิบาย หลิงเป็นมัมหมี่น้องออม
เขาเป็นหมามีเธอเหรอ
ไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวก็บอกว่างั้นตอนนี้เธอกลายเป็นหมามีเรา
อ๋อ ได้ อ๋อได้ได้ครับลูก
โทรใหม่
โอ้ไม่ โอ้ไม่ ครับ
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมากอย่างอย่างพี่หลิงอะค่ะเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นเป็นของพี่ข้างไทยอย่างเงี้ยเจอกับเติ้ลมาริโอโทรมาง้อพ่ออะไรเงี้ยของช่องอะไรเงี้ยเรา เราเป็นไงบ้างคะเครียดหรือว่าเกรงอะไรไหม
ค่ะก็ โอ้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองฮอตอะแต่ก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณไว้ก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพร่างพรายที่ on air ก่อนใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่งเจอในวันที่ฝนพร่างพรายนิชานะคะแล้วพอละครจบสี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรัก
เออ
ฟาราดาต่อค่ะหน้าเดิม
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนี่ด้วยใจพิสูจน์ปะ
แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อ๋อใจพิสูจน์เพิ่งจบไปแล้วเป็นแอน่นี่
ใช เจอพี่หลิงเจ็ดวันไปเลย
เราได้แบบได้ตรงได้ทริคมาจากพี่โอ้กับพี่แต้วบ้างไหมคะในเรื่องของการแสดง
โอ้พี่โอพี่แต้วเรียกว่าแบบ สองคนนั้นเป็น เทพการแสดง เขาเก่งมากอ่ะแล้วแล้วเขาก็คอยให้คำคำแนะนำหลิง ใช่ค่ะ
ในเรื่องของ part แสดง part บทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่แต้วกับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะ
แล้วพอแบบเล่นหลายหลากหลายบทอะไรเงี้ยมันมีบทไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำเราอยากอะไรอยากลองท้าทายบ้างไหม
หมายถึงอนาคตเหรอคะ
เพราะว่า ใช่หมอก็ทำมาแล้วจำทรงจำศัพท์แพทย์อะไรอย่างเงี้ยทนายจำมาตราอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูอยากเล่น comedy หนูว่าหนูมี potential
อ่า
เอ ออยากลองเล่นอยากลองเล่นค่ะ
เล่นเล่นคู่เลยไหมเนี่ยอีกฝั่งเป็น introvert ต่อบทกันเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่า comedy ต้องใช้พลังเยอะเนอะเออก็ถือว่าเป็นความท้าทาย
comedy เหรอ
เธอเธอเล่นเป็น introvert ได้ไหม
ได้สิ
เราเล่นเป็น extrovert
เสียงเบานะ
จริงๆแล้วเป็นคน introvert ค่ะแบบไม่ extrovert เท่าไหร่
หลิงเคยพูดว่า introvert กี่โมง
มากี่โมง <laughs> กี่โมงดี
ออมออมบอกคนในกองบอกว่าออมเป็น introvert นะคะไม่ extrovert มีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมา
ออม introvert กี่โมง
introvert กี่โมง
เออ ค้างสุด
เออ
ถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนมิตวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับทั้งสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไร
น่าจดจ
อ่า
อ่ะเขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วย <laughs> น่าจดจ
ำอ่ะจบแล้วเหมือนกัน ยังอะไรนะ ได้สิ
ำประทับใจ
อ่า
อ่า
โอเคไหมคะงั้น
โอเคนะคะ
ให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม ก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
คอย support ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มี fan meet ครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่ on แล้วขอบคุณที่ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆ support หลิงและออมตลอด รักกันตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามขอให้รักเรา เพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่รวมถึงเอ่อทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอย support พวกเราคือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่า
อืม
support เราไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็อยู่ support เราแบบนี้เสมอค่ะ
อื
ขอบคุณมากๆนะคะ
ม
อ่ะฝากใจซ่อนรักด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรก
ขอบคุณค่ะ ฟังเลย
ฝากเลยเหรอ
ฟังเลย
ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ ใจซ่อนรักค่ะ on air วันแรกนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่นะเวลา
มีเวลาอยู่
สี่ทุ่ม
ใช่ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะ แล้วก็แอปช่อง สาม ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่าเหลือสิบนาทีเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูป